เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่าการไล่ล่าเสาสองนั่นเองนะครับผม ซึ่ง map นี้ก็เหมือนอ่าจะให้เราหนีจากฆาตกรนะครับผมก็จะมีให้เลือกอยู่สองโหมดนะ อ่า ตอนนี้ก็รอเวลาครับผม อืมนี่นะก็มีให้เลือกสองโหมดแบบนี้นะทุกคน ก็คือปัญหาสองเท่าหรือสัตว์ประหลาดตัวเดียวนะ ที่จะไล่ล่าเราแค่ตัวเดียว เราจะโหวตอ่าโอเค เพื่อนเขาโหวตไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ภายในตัวเกมเนี่ยก็จะมีสัตว์ประหลาดไล่ล่าเรานะครับผม ซึ่งเราก็ต้องหนีนะ นี่นายยิ้มเลเวลหก oh my god หมุนคอด้วย เฮ้ย อะไรอะเฮ้ยทุกคนตอนนี้เราอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ แต่อ่าอันนี้คืออะไร อ๋อ เครื่องปฐมพยาบาล อ๋อ มีเครื่องปฐมพยาบาลนะทุกคน เราต้องหาทางออกไปจากที่นี่ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าทางออกมันอยู่ไหน เออทุกคน ผมว่า โอเค ตรงนี้ทางตัน ถ้าใครวิ่งมาตรงนี้จบไม่สวยแน่ โอ้ my god เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยประตูเข้าได้เปล่า โอ้ กด E เป็นชาติเลย เฮ้ย ถ้ามีการไล่ล่าขึ้นมานี่ งาม งามไส้นะ ทุกคนงามไส้เลยนะ เฮ้ย ตรงนี้ไม่มีที่แอบเลยเหรอ เฮ้ย ตรงนี้มีหีบสมบัติ เอาไว้ทำอะไรได้ อ๋อ เหรียญสำหรับวัตถุประสงค์ โอเค ตรงนี้มีทางไป ว้ายว้ายโอ้ย ตกใจหมดโอ้ เออ เออ นี่ผู้เล่นพวกเดียวกันนะครับผม โอ้ ตกใจหมดเลย เออ อย่างน้อยแล้วก็มีเพื่อนแล้ว เฮ้ย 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 ไปไหนเพื่อน โอ้ my god โอ้ my god ฆาตกรจะตามเรามาไหมอุ้ยอุ้ยตกใจหมดอ่าเจอเพื่อนร่วมทีมฮะทุกคน เฮ้ย ตรงนี้ทางตันนะเพื่อน ตรงนี้ทางตันนี่ฉันมียา เฮ้ยทุกคน ฉันมียา มียา ฉันมียา ไปกันไปกัน ไปทางไหนหน้าทางที่เราวิ่งมาไม่ใช่เหรอ นี่ที่ไหนเนี่ย ทางตัน โอ้ my god งานเข้าแล้วหืม มีตัวอะไรอยู่ข้างหน้าเหรอ ตรงนี้ฉันเปิดแล้วล่ะ โอ้ my god ตรงนี้มีคนเต็มเลย เราจะไปตรงไหนต่อได้อะเหมือนเขาจะวิ่งบนเหรอ อ๋อ เขาวิ่งออกแล้ว เขาวิ่งออกแล้ว เขาวิ่งออก เขาวิ่งออกมาทางนี้ โอเค อืม มีฆาตกรไหม ทางนี้ รู้สึกว่าจะไม่มีใช่ไหม มีผู้เสียชีวิตแล้ว โอ้ my god โอเค อันนี้คืออะไร อ๋อ เหรียญสำหรับวัตถุประสงค์นะ โอเค เขาวิ่งไปนู่นแล้ว วิ่งไปนู่น โอเค วิ่งตามเขาไปนะครับ ทุกคน เผื่อบางทีเขาอาจจะเล่นเป็นนะทุกคน โอเค เฮ้ย เฮ้ย ใครวิ่งมา อ๋อ ตัวขาว อ่า ตัวขาวนี่ว่า ไม่มีอะไรเลย เขาเอาไฟฉายจากไหนนะ น่าจะหาได้นะทุกคน อืม โอ้ my god มืดมาก ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นไหมนะ เออ แต่พอไปใกล้ๆกำแพงมันจะมีการเรืองแสงนะทุกคนให้เห็น โอเค โว้ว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  โว้วอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เราเต้นได้ไง เราเต้น เราเต้นได้ไง เราเต้นได้ไง เราเต้น ว้า เฮ้ย ดูมากดิอุ้ย เรียบร้อย โอ้ my god แล้วหัวแตก หัวแตกกันเลยทีเดียวเชียวยังหนีไม่รอดเลยนะทุกคน อ่าระหว่างเกมกำลังดำเนินไปเนี่ยคือเอาง่ายๆนะทุกคนเราต้องแบบเอาตัวรอดน่าจะนะน่าจะที่ผมคิดความรู้สึกนะก็คือเราต้องเอาตัวรอดเนี่ยให้เวลานี้มันหมดนะทุกคนอ่าถึงเราจะหาทางออกเจอนะแต่ผมอ่าดันตายก่อนนะซึ่งตรงนี้ก็มีเกมเล่นให้เรารอนะทุกคนเฮ้ยทุกคนตัวนี้ สัตว์ประหลาดก็อดซิลล่าที่มันเอาโดนวิ่งไล่นี่น่ากลัวที่มันโดนวิ่งไล่แล้วตัวโดนตัวนั้นไล่งับอะทุกคนเนี่ย เออก็อดซิลล่าตัวนี้เลยส่วนนี้ก็แมวกาฟิลแบบหลอนๆนะทุกคน อ๋อจำได้แล้วนี่ก็โซนิกแบบตาเลือด oh my god อืม เป็นคนเล่นอะไรดี อ่าปิโก้อะไรกางเกงซาตินคืออะไรอะไรอะติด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  โอ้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  โอ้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 อ่าเป็นตัวละครเราที่กำลังอ่าพยักหน้าอยู่ในนั้นนะทุกคนตอนนี้ผมกดมั่วแล้ว โอ้ยผมกดมั่วมากเลยมันเร็วมาก โอ้โหเฮ้ย อ่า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 มีมินิเกมในนี้ด้วยนะมีมินิเกมใน map นี้ด้วยนะทุกคนดูดิ อ่ามีเพลงด้วยนะแต่ไม่รู้ติดลิขสิทธิ์ไหมดังนั้นเราจะพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะทุกคนโอเค โอ้โหคะแนนติดลบหกพันเลยล่ะ โอ้ my god เฮ้ยทุกคนนี่ภาพอะไรเนี่ยมันภาพเหมือนก็อดซิลล่านะส่วนนี้ก็ ภาพเจ้าตัวม่วงนะทุกคน อ่าน่ากลัวนะตัวเนี้ยแต่ตัวนี้ก็เหมือนเอามาในอนิเมะหรือเปล่าเนี่ยหรือเขาวาดเองน่าจะวาดเองนะทุกคนอันนี้มีสายอะไรอยู่ด้วยแต่เราเก็บไม่ได้โอ้ทุกคนมันคือรวมความหลอนเลยทุกคนดูภาพนี้ดิ ภาพพวกนี้หลอนมากทุกคนดูดิ โอ้ my god หลอนเกินไปไหม ไอเนี่ยข้างบนเป็นก็อดซิลล่าเหรอก็อดซิลล่าภาพนี้คืออะไรอ่ะผมไม่เคยรู้นะ เออเป็นก็อดซิลล่าหนึ่งเก้าเจ็ดห้านะทุกคนที่ป้ายมันเขียนไว้แต่ผมไม่รู้คือก็อดซิลล่าตัวอะไรแต่น่าจะหลอนนั่นแหละโอ้ทุกคนตรงนี้มีทางไปได้ด้วย แต่ผมไม่ลงไปแน่นอนข้างนอกนี่มันออกมาได้ด้วยโอ้ my god เฮ้ยอ๋อมีกระจกอยู่มีกระจกอยู่ อ่าเรารอไปนะแล้วก็สำรวจอันนี้เสร็จแล้วนะอันนี้คืออะไรเล่นได้ไหมเล่นไม่ได้เฮ้ย ทุกคนมันออกมาได้นี่หว่า โอ้ my god โอ้ my god กลับเข้าดีกว่าไม่อยากออกไปเลยโอ้ทุกคนอ่า มีของตรงนี้นะที่เขาซื้อไฟฉายไปได้เพราะเขาซื้อตรงนี้เองเหรอ อืมเราก็ไม่รู้นะทุกคนอ้าวกดออกไม่ได้โอเคออกได้แล้ว อืมรอเขาเล่นกันเสร็จก่อนนะเฮ้ยทุกคนสองคนนี้เขามองหน้ากันนะทุกคนโอ้ my god เขาอาจจะเป็นพี่น้องกันก็ได้ แต่ตอนนี้เหลือหนึ่งนาทีแล้วนะตอนที่เกมจะจบลงทุกคนตรงนี้มันเปิดโล่งนะทุกคนอ่าตรงนี้มันไม่มีกำแพงนะแต่ถ้าเราอยู่ในเนี้ยเราจะนึกคิดว่าตรงนี้มีกำแพงนะทุกคนอ่ะมันเหมือนกำแพงใช่ไหมแต่พอเราเดินมาใกล้มันไม่ใช่กำแพงทุกคนมันเปิดโล่งตรงนี้โอ้หลังคาเปิดโล่งโอ้ my god โอ้คนนี้เขาคนจีนนี่หว่าเขามาเล่น Roblox ได้ไง <laughs> เออ Roblox เออเขาแบนจีนอยู่นะทุกคนแต่คนนี้เขามาเล่นได้ไงเออพิมพ์เป็นภาษาจีนเฉยๆแต่ที่จริงเป็นคนอ่าประเทศอื่นนะทุกคนที่ไม่ใช่จีนอ้าวแล้วทุกคนมีผู้รอดชีวิตสองคนนี้ที่รอดได้จนจบนะทุกคน oh my god เจ้าตัวขาวที่เราตกใจเข้าไปเขารอดได้จนจบ oh my god เขาชีวิตรอดได้เฮ้ยอันนี้อะไรทำไมมันชัดขึ้น อ้าวตอนแรกเราไม่เห็นชัดขึ้นเลยนะทุกคน อ่าเหมือนพระจันทร์จะส่องสว่างนะตอนนี้ ลองไปวิ่งไหมอืมไม่ได้ดีกว่า ไม่มีใครโดดไปเนาะที่จริงมันไปได้นะทุกคนมันล่วงได้นะแต่ผมแค่ไม่อยากไปเฉยๆนะเห็นไหมมันล่วงได้นะทุกคน เนี่ยมันออกไปได้นะมันไม่มีอะไรกั้นนะทุกคนเออเหมือนคนสร้างแบบกะให้เราตรงไปตายอะนะทุกคนนะทุกคนคนนั้นเขาออกไปแล้วโดดเข้ามาใหม่เห็นไหมเฮ้ยทุกคนเขาเป็นคนไทยโอ้ my god พระสงฆ์พระอาตมาอาตมาช่วยผมด้วยอาตมาโหกล้ามอย่างฟิตเชียวนะอาตมา อืมเออว้าวเราเจอพระนะทุกคนทีนี้เราหายกลัวได้แล้วนะทุกคน อืมหายกลัวเลย หายกลัวเลยอืมพระทำไมหน้ายิ้มขนาดนั้นเออ ไหนดูซิภายในตัวเกมครั้งนี้เป็นแมปอะไรเอ่ย โอ้ my god ลอยได้ด้วยโอ้ my god เก็บไฟฉายยังไงอะ อ้าวกด E เหรออันนี้อะไรอะเหมือนครู สอนเลขคณิตแต่เขากลับมองเรา อ๋อ กดหยิบได้นะทุกคน โอเค กดอะไรเอาไฟฉายส่องกดอะไรเอาไฟฉายส่องเอ่ยกดอะไรเอาไฟฉายส่องเอ่ยโอ้ อุ้ยเราตายแล้วว่าโหอะไรอ่ะทุกคนคิดว่าอ่าในแบบนี้สามารถเต้นได้ไหมเดี๋ยวผมจะลองอ่าใช้คำสั่งเต้นให้ดูนะเออมันต้อง E ทับใช่ไหม อืมคำสั่งจากเกมเกมหนึ่งไงนะเนี่ยทุกคน อ่ะ เต้นไม่ได้นะทุกคนแบบนี้หรือเปล่าลองกดท่าเต้นธรรมดาได้ไหมไม่ได้นะดูเหมือนจะไม่ได้นะทุกคนโอเค เขาชอบโหวตปัญหาสองเท่านะผมก็โหวตปัญหาสองเท่าเหมือนกัน อ่าผมอยากรู้ปัญหาสองเท่ามันจะเป็นยังไงนะไม่เคยเล่นเหมือนกัน หืม ไหนปัญหาสองเท่ามีฆาตกรสองตัวแน่นอนนั่นไงฆาตกรสองตัวจริงๆด้วย โอ้ my god ทำภารกิจให้เสร็จ นี่เจอไฟฉายเจอไฟฉายแล้วเอาไงมันไฟฉาย ล่วงตามแมปด้วย โว้ my god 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 วิ่ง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 โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god มันจะตามมาแล้วทุกคนว้าย โอ้ โอ้อุ้ย คุ้มหัวแม่เลย โหมันไม่ไล่คนอื่นนะทุกคน คือผมมองหลังมองแต่โซนิกหน้าเลือดนะเมื่อกี้แต่พอหันหน้ามีทีมันโผล่มาเลยอะเฮ้ยน่ากลัวมากเหมือนในเออการ์ตูนแบบน่ากลัวสยองขวัญเลยทุกคนคือมองหันหลังแล้วมันโผล่มาข้างหน้าโอ้ my god เฮ้ยทุกคนผมเห็นไม่ผิดใช่ไหมชาวไซย่ามาเล่นเกม Roblox ทุกคนชาวไซย่ามาเล่นเกม Roblox เออ มาได้ไงเนี่ย โอ้โหร่างสองซะด้วย จะกะมาต่อยเลยใช่ไหมต่อยผีไอ้พวกก็อดซิลล่าอะไรพวกนี้เลยใช่ไหมอืมน่าจะใช่แน่ชาวไซย่าคนนี้ เฮ้ยโกโจก็มาทุกคน โกโจเขายังไม่ตายเขาต่อตัวมาเล่นเกมผีนี้ด้วยเฮ้ยผมเขาไม่ใช่ สองดี แน่ทุกคน ผมเขาสวยมากเป็น สามดี ที่สวยมากเลยทุกคนดูผมโกโจดิ เออคนปั้นนี่โคตรแบบสวยมากอะ่ะ เฮ้ยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเอาเขาลงไปไม่เป็นไรเหรอ อ๋อ คนนั้นเขาลงไปนะเขาเดินไปไหนอะอ๋อ ตรงนี้ตรงนี้ เออกลับไปได้ไหมเอ่ย กลับไปได้ไหมเอ่ย กลับไปได้ไหมเอ่ย ฉันไม่อยากลงมาเลย กลับไปได้ไหมเอ่ย โอ้ my god โอ้ my god น่ากลัวเกินไป เฮ้ย เอาซะผมเสียวสันหลังเลยนะเมื่อกี้ ปัญหาเดียวก็พอนะทุกคน สองปัญหาสองเท่าเนี่ย คือมันแบบไล่ผมอย่างเดียวเลย คือคนอื่นมันมีมันไม่ไล่เฮ้ย ใครแต่งตัวเนี่ยฮะ เฮ้ย หลังคาดแหว่งเจียวอ๋อ ไฮ โอเคเขาสวัสดีแล้วนะทุกคน อืม โอเค เรามากับโงกุล โกคู ซุนโกคู เออ โกคูคุงอะไรนะ เรียกว่าอะไร มันมีหลายชื่อเกิน คาคารอตเหรอ โอ้ผมเป็นสีดำแล้วทุกคน ผมสีทองเริ่มหายไปแล้ว ความเป็นชาวไซย่าดูเดือดเริ่มหายไปแล้ว โอ้ my god โอ้ มีตัวอะไรโผล่มาไหม ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน นายจะรีบวิ่งไปไหน โอเค ทำไมทุกคนวิ่งมาทางนี้ ทำไมทุกคนวิ่งมาทางนี้ เกิดอะไรขึ้น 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 มีตัวอะไร โอ้โกโจ โกโจ ไอ้เนี่ย ด้านหลังมองหลังไว้ มองหลังไว้ มองหลังไว้ เฮ้ย อะไรเนี่ย สับสนทิศทางนิดหน่อย ไอ้พวก ไปเร็ว ไปเร็ว เออ ไปเร็วพวก เอาเลย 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวพวกเขาติดตามไปด้วยคน โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ยพวกนายอยู่ไหนน่ะ นายไม่กลัวตกท่อไปเหรอ ฮะ อะไร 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 โฮ โฮอะไร โฮอะไร มีตัวอะไร ตัวอะไรโผล่มา มีตัวอะไรอ่ะ โอเคทุกคน เสียงดนตรีมันเล้าใจแล้วจังหวะนี้ แต่ผมก็วิ่งมานี่ได้นะทุกคน โอเค อันนี้อะไรอ่ะ ว้าย โอ้ my god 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 เออเออวิ่งเลย วิ่งแซงทางโค้ง โอ้โห นี่ ใคร ใครตุยเย่อยู่ตรงนี้ โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยเจอ เจอคน เจอคน เฮ้ยยังดีก็ไม่เจอนะทุกคน ตามคนนี้ไปแล้วกัน โอ้ my god โอ้ my god น่ากลัวเกินไป โอ้ my god โผล่มาทุกทิศทุกทาง โอ้โหโหหุยไม่นะ เขาไม่รอดแล้ว โอ้ my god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  อย่าตามฉันมาเถอะ ขอร้องละ ได้โปรด อย่าตามฉันมา โอเค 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 มีเพลง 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 อยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ยหืม อย่า อย่านะ อย่านะ อย่า อู้ อู้ อู้วิ่ง สับเท้า สับเท้าแตก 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 สับ สับ สับเท้า สับเท้า สับเท้าแตก วิ่งตามแมวไป วิ่งตามแมวไป มองเห็นแค่แมวตอนนี้ อืมวิ่งตามแมวไป วิ่ง วิ่ง วิ่งตามแมวไป วิ่งตามแมวไป มาไหม ไม่มาใช่ไหมไปฉายเราหมดแล้ว โอ้ มาเหรอแมว นายเห็นมาเหรอ ใช่ไหมแมว มันมาใช่ไหมอุ้ย โอ้ my god โอ้ my god อู้ เรียบร้อยครับทุกคน หัวแตก เอาล่ะ ฉันจะให้เกียรตินายจิบบี้พูดปิดคลิปให้หน่อย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม
และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย